คุณผู้ชมที่เห็นรถยนต์กำลังรายล้อมผมอยู่ตอนนี้นะครับเขามาซื้อมาขายกันบน CARSOME แพลตฟอร์มการซื้อขายรถยนต์มือ 2 ที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ว้าว มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย และแน่นอนประเทศไทยของเรานะครับ เมื่อพูดถึงรถยนต์มือ 2 หลายคนอาจไม่มั่นใจก็ได้ เพราะว่าขาดความรู้ใช่ไหมครับว่าต้องดูอะไรบ้าง ตรวจตราอะไรก่อน ก่อนซื้อเนี่ยทั้งนี้ CARSOME เขาจะตรวจตราให้อย่างครบวงจรเลย ที่นี่นะครับเขากล้าการันตีครับว่าคืนเงินภายใน 5 วัน โดยไม่มีคำถามจุกจิก หากคุณซื้อแล้วไม่ถูกใจ วันนี้เรามาดูจุดเด่นของ CARSOME กันนะครับ ผมหนุ่ยพงศ์สุขพามาที่นี่เพื่อแบไต๋ให้รู้ สิ่งสำคัญนะครับที่ทำให้เรามั่นใจในแพลตฟอร์ม CARSOME มากยิ่งขึ้นไปอีก มีศูนย์บริการครับ ก็คือเขามีหน้าร้านจริง ๆ นะครับ ณ ขณะนี้ก็เติบโตทั่วไทยไปแล้วกว่า 11 สาขานะครับ แบ่งเป็นศูนย์บริการซื้อขายรถยนต์มือ 2 5 สาขา แล้วก็ศูนย์ตรวจสอบมาตรฐานรถรวมถึงการประเมินราคาอีก 6 สาขา ว้าว อย่างตอนนี้นะครับผมมายืนอยู่ที่ศูนย์บริการ CARSOME สาขารังสิตนะครับ ที่นี่เป็นศูนย์บริการซื้อขายรถยนต์มือ 2 ครับ ทั้งนี้นะครับคุณอาจจะไม่ต้องเดินทางมาเองทุกครั้งก็ได้ เพราะว่าณขณะนี้เขามีเว็บไซต์ www.carsome.co.th ที่นี่แหละครับจะช่วยตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้การซื้อขายรถยนต์ง่ายยิ่งขึ้นไปอีก ด้วยเทคโนโลยีเหล่านี้ก็ทำให้กระบวนการต่างๆของ CARSOME ได้มาตรฐาน แล้วก็เชื่อถือได้เลยครับ CARSOME ไม่ได้คาดหวังได้แค่มาซื้อรถนะครับ แต่เราสามารถทำการขายรถกับ CARSOME ได้ด้วย โดยทำตามวิธี 4 ขั้นตอนนี้เลย ขั้นตอนที่ 1 คุณสามารถจองการตรวจสภาพรถฟรีที่ www.carsome.co.th/sell-car ขั้นตอนที่ 2 ตรวจสอบรถละเอียด 175 จุด พร้อมตรวจสอบว่าไม่ผ่านการชนหนัก ไฟไหม้ น้ำท่วม จากนั้นก็ยื่นข้อเสนอให้กับคุณ ขั้นตอนที่ 3 คุณขายรถตามข้อเสนอนี้ ขั้นตอนที่ 4 ให้ CARSOME ดูแลเอกสาร และคุณก็รับเงินไปได้เลย โอ้โห เยี่ยมไปเลย นั่นหมายความว่ารถยนต์ทุกคันที่อยู่บนแพลตฟอร์ม CARSOME นะครับ จะผ่านการตรวจสอบรับรองมาตรฐานครบหมดแล้ว ว้าว อย่างนี้เราก็อุ่นใจนะสิ เมื่อครู่นี้นะครับ ผมเดินผ่านรถ ผมไปสะดุดตารถคันหนึ่งครับ ดูจะเหมาะกับสไตล์ผมที่ชอบไปไหนมาไหนกันทั้งครอบครัว เดี๋ยวผมจะขอทดลองขับขี่หน่อยนะครับ อยากรู้ว่ารถยนต์ที่มาซื้อขายผ่านแพลตฟอร์ม CARSOME นั้นจะเป็นยังไง พร้อมแล้วครับ
พร้อมค่ะ
ไปเลยนะฮะ คุณพลอยปกติเนี่ยลูกค้ามาขอ test drive กับ CARSOME เนี่ยก็ให้แบบที่ผมมาเนี่ยแหละถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้แปลว่าต้องผมเท่านั้นนะคือใครก็ได้ใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้ให้ขับแบบไหนอยากจะขับแบบขยี้บี้ รีดประสิทธิภาพรถหน่อยเนี่ยยอมไหม
ส่วนมากต้องดูแบบลูกค้าที่เลือกรถอะค่ะพี่หนุ่ยถ้าสมมุติว่าเป็นลูกค้าที่อย่างสไตล์พี่หนุ่ยเป็นสไตล์ครอบครัวเนี่ยค่ะเขาจะไม่ขับเร็วเขาจะเลือกในโซนถนนที่เป็นลูกรังหรือทางขรุขระก็จะทดสอบในส่วนของช่วงล่าง
ฮะ อืม อ่า นี่ นี่ นี่
เวลาขับช่วงล่างแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยคนข้างหลังรู้สึกแบบเอ้ยมันสะเทือนไหมหรือว่ามันมีความรู้สึกอะไรบ้างไหมอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นในรถของครอบครัวเนี่ยเขาจะไม่เน้นเรื่องเหยียบยาวอยู่แล้วเพราะว่าคือมันโอเคอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเน้นแค่ในเรื่องของช่วงล่างอย่างเดียวว่าเวลาที่ขับรถลงเนินลงหลุมความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างสะเทือนเยอะไหมอะไรประมาณนี้ค่ะใช่ค่ะ
อ่า นี่ ฮะ ถูกถูกถูก ถูกต้อง นี่ โอ้โห นี่ คุณผู้ชมพนักงาน CARSOME ไม่ฉลาดนะนี่เขาตอบเก่งนะแล้วก็ตอบดักคอมไว้ก่อนผมจะได้ไม่เหยียบรถเขาไง
<laughs>
<laughs> เพราะว่า
แล้วที่เนี่ยเขาเน้นรถสไลด์อะค่ะพี่หนุ่ยที่เขาตอบโจทย์ก็คือว่าเวลาไปส่งมอบเนี่ยหน้าเว็บอะค่ะเลขไมล์กับรถจริงเนี่ย
อืม อืมอืม ครับ
คือมัน diff กันมันไม่ได้แตกต่างกันเยอะแม้กระทั่งที่ไปส่งรถอะค่ะ
อ่าอ่า อ่า
เซลล์ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะขับรถพี่หนุ่ยไปนะคะต้องรถสไลด์ไปส่งอย่างเดียวใช่แล้วเซลล์ก็คือขับรถส่วนตัวไป
อ๋อเหรอ รถสไลด์อ่า อ่า
ใช่เพราะเขาจะป้องกันในเรื่องของเราไม่ชนเขาเขาไม่ชนเรา
อันนี้ดี อ่า
ประมาณเนี้ยค่ะเพราะว่าอันนี้คือรถของลูกค้า
อ่ายอมที่จะเสียแพงหน่อยใช้รถสไลด์แต่ว่ามันปลอดภัยกว่า
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ข้อดีของ CARSOME ก็จะมีในเรื่องของ Grab ถ้าสมมุติว่าพี่หนุ่ยอยู่ไกลพี่หนุ่ยไม่ต้องขับรถพี่หนุ่ยมาอุ้ยพี่อยู่นู่นน่ะรัชโยอ่ะพี่ไม่รู้จักเลยรังสิตอ่ะพี่หนุ่ย
อ่า อ่า
พลอยเนี่ยก็จะเลือก Grab มาให้พี่หนุ่ยเลย
อ๋อพามา
จากบ้านพี่หนุ่ยอยู่ตรงไหนมาถึงที่นี้ปุ๊บเนี่ยค่ะทางเซลล์เนี่ยจะเป็นคนสำรองจ่ายค่าใช้จ่ายให้พอพี่หนุ่ยดูรถเสร็จแล้วใช่ไหมคะจองเสร็จแล้วปุ๊บหนูก็เรียก
อ่า ว้าว อ่า
Grab เนี่ยค่ะพี่หนุ่ยไปส่งพี่หนุ่ยที่ที่พี่หนุ่ยมา
อ่า โอ้โห
ใช่โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายสักบาท
ช้อน ช้อนลูกค้ามาจากบ้านเลย
ใช่ค่ะ
อุ้มแทบจะอุ้มออกมา
ใช่
สุดยอดมากๆเลยทีเดียวฟังประสบการณ์จริงการให้บริการของคุณพลอยไปแล้วมาฟังหนุ่ยบ้าง <laughs> ประสบการณ์การขับขี่ของผมนะครับผมรู้สึกแปลกใจเพราะว่าเดิมเนี่ยผมไม่ได้มีความคิดจะขับรถยนต์มือสองมาก่อนเอาเป็นว่าไม่มีประสบการณ์และผมก็เคยเข้าใจไปเองว่ารถมันต้องโทรมแล้วมันถึงมาเป็นรถมือสองใช่ไหมครับแต่กับที่นี่ไม่สิ่งที่ผมได้ทดลองไปนะครับแม้ว่าเข็มไมล์เนี่ยจะไป 92,000 กว่าซึ่งเอาจริงๆก็ไม่น้อยไม่มากนะครับแต่ทั้งนี้สภาพรถแน่น firm ให้ความรู้สึก OR อันนี้ก็จากรุ่นที่ผมสะดุดตาด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ถ้าคุณอยากจะทดลองขับด้วยอยากจะซื้อขายรถยนต์มือสอง CARSOME เขาเตรียมเว็บไซต์ไว้ให้แล้วครับเปิดไปพร้อมกันนะครับ www.carsome.co.th คุณผู้ชมดูเว็บสิโอ้โหออกแบบดีมาก UX UI นี่ต้องบอกเลยสะดวกมากใครๆก็ใช้ได้นะครับเว็บไซต์นี้นะครับรองรับทุกไซส์หน้าจอแล้วก็สะดวกมากขึ้นถ้าคุณใช้คอมพิวเตอร์เข้าดูนะครับนี่ขนาดผมดูมือถือเนี่ยผมยังรู้สึกได้ว่าเว็บนี้ใช้งานง่ายจริงๆในส่วนของเว็บไซต์มีการแบ่งสัดส่วนไว้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะในส่วนของการค้นหารถที่มีทั้งแบบ search หาด้วยตัวคุณเองที่จะเลือกได้ละเอียดมากๆไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อสี เลขไมล์รวมไปถึงขอบเขตราคา หรือจะกดเลือกจากหมวดหมู่ที่ CARSOME แบ่งไว้ให้ก็ได้ พอเราได้รถที่สนใจแล้ว กดเข้ามาก็จะเจอกับรูปถ่ายของรถที่ครบทุกมุมที่คุณควรจะได้ดู ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายใน ไปจนถึงล้อรถและก็ห้องเครื่อง ซึ่งรถทุกคันที่อยู่ในระบบของ CARSOME จะต้องไม่มีอุบัติเหตุหนัก และไม่มีความเสียหายจากไฟไหม้และน้ำท่วม อีกทั้งต้องผ่านการตรวจสอบ 175 จุดจากผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งตรงนี้จะมีรายงานฉบับเต็มของการตรวจแต่ละคันให้เราดูอีกด้วยครับ ไล่สายตาลงมาจะเจอราคา ที่ตรงนี้ CARSOME ย้ำเลยว่าเห็นราคาไหนจ่ายราคานั้นไม่มีบวกเพิ่ม โดยราคานี้จะรวมภาษี 7% มาเรียบร้อยแล้วด้วย เพราะมีระบบคำนวณสินเชื่อที่สะดวกมาก ๆ เป็นแถบให้เราลากไปลากมา เพื่อประเมินค่าผ่อนชำระรายเดือนที่เราต้องการได้ โดยรถที่ซื้อจาก CARSOME ทุกคันจะรับประกัน 1 ปี และการันตีคืนเงินภายใน 5 วัน ถ้าเราไม่ถูกใจในรถ ไม่ถามจุกจิก เอาเงินคืนไปเลย เมื่อเราอ่านรายละเอียดต่างๆ จนพอใจแล้วนะครับ ก็สามารถกดจองหรือว่าทดลองขับได้นะครับ ก็สามารถจะนัดหมายเวลาได้อย่างง่ายเลยทีเดียว คุณผู้ชมครับ เรื่องนี้ถ้าคุณจะเข้ามาดูข้อมูลเฉยๆ ไม่มีความจำเป็นจะต้องลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญไม่มีค่าใช้จ่ายในการทดลองขับแต่อย่างใด แต่หากคุณต้องการจะซื้อขายหรือมีการทดลองขับ แน่นอนว่าต้องมีการลงทะเบียนก่อนด้วยนะครับ จากการใช้งานของกองบรรณาธิการแบไต๋เรากับเว็บไซต์ CARSOME เราพบว่าเมื่อลงทะเบียนเสร็จสิ้นแล้วนะครับ มีเจ้าหน้าที่ CARSOME โทรกลับมาจริงครับ เพื่อที่จะมาให้รายละเอียดเพิ่มเติมเพื่ออำนวยความสะดวกต่อไป เห็นแล้วก็มั่นใจนะครับว่าการซื้อขายรถยนต์มือ 2 ผ่านแพลตฟอร์ม CARSOME เป็นการยกระดับวงการคุณผู้ชมครับ ด้วยความน่าเชื่อถือด้วยความง่ายที่เขามีศูนย์บริการที่หลากหลายสาขา แล้วก็เว็บไซต์ที่มีขั้นตอนดำเนินการซื้อขายเพียง 4 ขั้นตอนนะครับ 1 ก็คือให้คุณไปค้นหารถ 2 ให้คุณมาจองแล้วก็ทดลองขับ และ 3 ครับก็คือรับรถจะรับที่นี่ก็ได้ หรือให้เขาไปส่งถึงหน้าบ้านด้วยรถสไลด์นะครับ คุณก็จะได้ไม่ต้องเสียไมล์แล้วก็ 4 สุดท้าย หากคุณไม่พอใจก็คืนเงินได้ภายใน 5 วันเลยทีเดียว นี่คือความสุดยอดมาก ๆ ที่เกิดขึ้นนะครับ และถ้าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ก็มาเริ่มต้นกับแพลตฟอร์ม CARSOME เลยแหละครับ โดยที่คุณสามารถจะตรวจสอบด้วยตัวคุณเอง โดยการมาทดลองขับ เขามีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบสภาพรถ เขามีทีมให้คำปรึกษานะครับ เพื่อคุณได้รับผลดีที่สุด ซื้อขายรถยนต์มือ 2 ต้อง CARSOME มั่นใจง่ายเหมือนนับ 1 2 3